เราเดินมาด้วยกัน ผ่านอะไรมามากมาย กลายเป็นความคุ้นเคย อุ่นในหัวใจ
จำยังจำได้ไหมจากจุดเล็กๆที่เราร่วมกันสร้างฝันขึ้นมา วันนี้เป็นความจริง
ถ้าเราไม่มีกัน มันจะเป็นไปเช่นไร คงเดินมาไม่ถึงบนทางแสนไกล
มีเธอคอยจับมือ คือความหมายที่มันยิ่งใหญ่ข้างในหัวใจ ไม่มีวันลืม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา จะรักตลอดไป บนทางเดินจากนี้ ไม่ว่าจะไกล เท่าไร
มีไมตรีให้กัน เปี่ยมด้วยน้ำใจ
มือยังคอยจับมือ เราจะเป็นครอบครัวที่พร้อมเข้าใจทุกๆเรื่องราว อยากให้จำไว้
สามสิบ ปีแล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในเครือ Thaiyazaki Thaiyazaki เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่เราอยู่แล้วมีความอบอุ่น Thaiyazaki ให้สิ่งต่างๆ เราอย่างมากมาย ผมรักบ้านหลังนี้มากครับ
สิ่งที่ผมประทับใจคือบริษัทได้ส่งผมเข้าไปอบรมในหลักสูตร ไอ เอ็ม ดี ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผมได้นำความรู้มาพัฒนาปรับปรุงการบริหารของยาสกิ ผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะนำความรู้และเป็นแรงผลักดันให้ยาสกิเจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป
พวกเราขอขอบคุณ Thaiyazaki มากครับ
ตอนนี้อายุงาน สามสิบ ปี มีประสบการณ์ที่โรงงานแท็บซี สิบห้า ปี แล้วก็สำนักงานใหญ่ สิบห้า ปีเช่นกัน สิ่งที่ประทับใจก็คือเอ่ออยู่ในสังคมที่เป็นแบบพี่แบบน้อง การทำงานมีการช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกันรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมบริษัทค่ะ
พวกเราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ Thaiyazaki มากครับ
วันนี้เป็นความจริง
ถ้าเราไม่มีกัน มันจะเป็นไป เช่นไร คงเดินมาไม่ถึง บนทางแสนไกล
มีเธอคอยจับมือ คือความหมายที่มันยิ่งใหญ่ข้างในหัวใจ ไม่มีวันลืม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา จะรักตลอดไป บนทางเดินจากนี้ ไม่ว่าจะไกล เท่าไร
มีไมตรีให้กัน เปี่ยมด้วยน้ำใจ
มือยังคอยจับมือ
ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่เข้ามาทำงานในองค์กรยาสกิของพวกเรา มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้ และได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์และความทรงจำที่มีคุณค่ามากมาย จึงขอขอบคุณบริษัทและเพื่อนร่วมงานทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ
สามสิบ ปีเป็นเวลาที่ผ่านไปเร็วมาก ได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ไม่เคยทำ เช่น ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ทราบถึงวัฒนธรรม ความเป็นระเบียบ ทำให้เรารู้สึกประทับใจและน่าจดจำมากค่ะ
ทำงานตั้งแต่อายุ สิบหก จนอายุ สี่สิบหก แล้ว ตอนนี้ก็ สามสิบ ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยแอโร่ รู้สึกภูมิใจที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาตามที่ฝันไว้ก็คือบ้านรถและก็การศึกษาที่สูง แล้วก็ได้ไปญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้ภูมิใจมากค่ะ
ฝันเป็นจริงค่ะ ที่ได้ใส่แบบฟอร์มสีขาวของบริษัทไทยแอโร่และจะทำดีที่สุดเพื่อตอบแทนบริษัทค่ะ
อยู่ไทยแอโร่บางพลีมา สามสิบ ปีค่ะ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง รักเพื่อนๆทุกคน รักองค์กรที่มอบสิ่งดีๆให้ ขอบคุณค่ะ
มีเธอคอยจับมือ คือความหมายที่มันยิ่งใหญ่ข้างในหัวใจ ไม่มีวันลืม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา
จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่รั้วไทยาสกิ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี ก่อให้เกิดสายใยแห่งความผูกพัน ดิฉันรักไทยาสกิค่ะ
สามสิบ ปีแห่งความประทับใจที่ยาสกิ ดิฉันใช้ชีวิตการทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้าน ยาสกิถือเป็นบ้านหลังที่สองของดิฉัน ขอบคุณยาสกิที่ให้โอกาสดิฉันได้ทำงาน ดิฉันรักยาสกิค่ะ
ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวไทยแอโร่ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ขอขอบคุณความรักความผูกพันที่มีให้กันตลอด สามสิบ ปี
ผมรักและผูกพันกับยาสกิเหมือน ดี เอ็น เอ ของยาสกิเลยครับ
ดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการบริหารการจัดการของยาสกิ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแต่มีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแต่มีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา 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 จะรักตลอดไป